วันนี้ได้ต้อนรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ประธานคณะกรรมการ ประเมินหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านร่มเย็น ในวันที่ 9 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ณ ศาลาประชาคม หมู่ที่ 8 บ้านสันติธรรม ในเวลา 13 นาฬิกา ตลอดทั้งผู้นำหมู่บ้าน และหัวหน้าหน่วยราชการต่างๆ ได้มาให้กำลังใจในการประเมินหมู่บ้านในครั้งนี้ โรงเรียนบ้านนาชุมแสงก็ได้เข้าร่วมโดยได้รับเกียรติให้บุคลากรในโรงเรียนได้มาทำหน้าที่พิธีกร ร่วมกับปลัดอำเภอทุ่งฝน และโรงเรียนบ้านนาชุมแสงก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดสถานที่จัดนิทรรศการนำผลงานมาแสดงเพื่อให้เกิดบวรคือบ้านวัดโรงเรียน ในชุมชนของเรามีการร่วมแรงร่วมใจในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆในชุมชนด้วยดีมาตลอด บ้าน วัด โรงเรียน จึงขาดกันไม่ได้เลยต้องมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพื่อให้ชุมชนและหมู่บ้าน อยู่เย็นเป็นสุข ได้เป็นแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลืองานจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และก็ต้องช่วยกันตลอดไป